ฮัลโหลฮัลโหลครับผม
ค่ะคุณอาทิตย์ได้ยินไหมคะ
ครับได้ยินครับผม
ตอนนี้สะดวกคุยแล้วใช่ไหมคะอยู่ที่ทำงานเหรอคะเนี่ย
ครับครับผม ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ ติดต่อจากสภ.เมืองขอนแก่นนะคะ
ครับ
ดิฉันดาบตำรวจหญิงสุกัญญาสการหกค่ะ
ครับ
ที่ทางการติดต่อเข้าเพื่ออยากจะสอบถามข้อเท็จจริงและแจ้งเกี่ยวกับคดีของนายอานนท์อ่อนสาครค่ะไม่ทราบว่าตัวคุณอาทิตย์รู้จักกับนายอานนท์อ่อนสาครมาก่อนไหมคะ
อ๋อไม่รู้จักนะครับผม
ไม่เคยรู้จักใช่ไหมคะ
ครับผม
เขาชื่อเปาค่ะนายอานนท์อ่อนสาครหรือเปาเนี่ยเขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดขอนแก่นนะคะในข้อหาค้ายาเสพติดและฟอกเงินค่ะในการขยายผลการจับกุมตัวทางเจ้าหน้าที่นะคะได้ตรวจสอบพบสมุดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณอาทิตย์เลขบัญชีลงท้ายด้วย5389ที่เกิดขึ้นที่สาขารัชโยธินนะคะไม่ทราบว่าคุณอาทิตย์เป็นคนเปิดสมุดบัญชีเล่มดังกล่าวขึ้นมาไหมคะ
อ๋อ ครับ ครับ อืม ไม่เคยนะครับผม
และเคยเป็นลูกค้าของทางธนาคารไทยพาณิชย์มาก่อนไหมคะ
อืม ไม่เคยอะครับผม
ไม่เคยใช้ไทยพาณิชย์เลยเนาะ
ครับ
ค่ะในการตรวจสอบบัญชีเบื้องต้นนะคะพบว่าใช้ทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายเข้าข่ายการฟอกเงินค่ะ ถ้าตัวคุณอาทิตย์ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เปิดสมุดบัญชีเลขนี้ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะมันก็อาจจะมีบุคคลอื่นที่นำข้อมูลของคุณมาแอบอ้างทำการเปิดสมุดบัญชีเลขนี้ค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่าตัวคุณเองพอจะทราบไหมว่าเป็นสาเหตุใดที่นำพาข้อมูลของคุณถูกแอบอ้างนำมาเปิดบัญชีเลขนี้ขึ้นมาค่ะ
อืมไม่ทราบไม่แน่ใจฮะว่า มีใครเอาชื่อผมไปแอบอ้างหรือเปล่าเงี้ย
เพราะนอกจากตัวคุณเองนะคะก็มีเพียงเจ้าหน้าที่พนักงานธนาคารเท่านั้นค่ะที่สามารถเปิดบัญชีขึ้นมาได้ไม่ทราบว่าตัวคุณเองเคยได้ให้ข้อมูลส่วนตัวกับใครไปบ้างไหม
ครับ ก็จะมีเพื่อนมีอะไรคนรู้จักอะครับผมอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ให้เขาไปทำอะไรบ้างคะเนี่ย เป็นข้อมูลส่วนตัวให้ไปทำอะไรเอ่ย
อืมก็อาจจะเป็นให้ไปซื้อของให้อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะและในการใช้เอกสารนะคะสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคุณได้เซ็นกำกับไหมว่าใช้ในการทำอะไรหรือเซ็นแค่สำเนาถูกต้องกับชื่อและนามสกุลคะ
เออยังไงนะครับขอคุยใหม่ได้ไหมฮะ
ในการใช้เอกสารนะคะสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนตัวคุณเองได้เซ็นกำกับไหมว่าใช้ในการทำอะไรหรือเซ็นแค่สำเนาถูกต้องกับชื่อและนามสกุลคะ
อ๋อบางทีก็มีเซ็นนะฮะบางทีก็มีเซ็นเหมือนกันครับผม
เซ็นทุกครั้งไหมหรือว่าเซ็นบ้างไม่เซ็นบ้างค่ะ
อ๋อมีเซ็นบ้างไม่เซ็นบ้างครับ
อ๋อค่ะถ้าตัวคุณไม่เซ็นเนี่ยทางอยากแนะนำนะคะว่าให้ตัวคุณเองเซ็นกำกับระบุวันที่ที่ชัดเจนด้วยนะคะ
อืมครับ
ถ้าหากตัวคุณนะคะไม่ได้เซ็นมันก็อาจจะมีบุคคลที่ไม่หวังดีกับตัวคุณเนี่ยปลอมแปลงเอกสารขึ้นมาว่าตัวคุณเองค่ะมอบอำนาจให้เขาไปเปิดบัญชีเล่มดังกล่าวก็เป็นไปได้นะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะแล้วตัวคุณเองเคยทำบัตรประชาชนหรือเอกสารสำคัญต่างๆหล่นหายบ้างไหมคะ
อ๋อบัตรประชาชนหายครับตัวนี้ก็ยังกำลังทำเรื่อง ใหม่ครับตัวนี้พอดีหายครับผมนำไป
เพิ่งหายแล้วค่ะ
ครับผม
อ๋อ ค่ะและในการทางด้านออนไลน์เนี่ยเคยมีได้กรอกข้อมูลส่วนตัวผ่านทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันต่างๆบ้างไหม
ก็มีนะครับเวลามันเด้งมันโทรศัพท์ผมก็กรอกในข้อความอะไรเงี้ยฮะ
คืออะไรเหรอคะที่มันเด้งมาเนี่ย
บางทีก็เด้งในข้อความ Messenger อะไรเงี้ยฮะก็เด้งมาผมก็เขาให้กรอกข้อมูลผมก็กรอกไปอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ แล้วทางเว็บไซต์ค่ะเคยได้กรอกบ้างไหม
โอ้มันลิงก์มาในข้อความมันเหมือนว่าจะลิงก์ไปทางเว็บไซต์อะไรผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นเว็บไซต์อะไรครับ
แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเคยมีบ้างไหมคะ
อ่ะอ่ะ
รวมไป ของโครงการรัฐบาลต่างๆนะคะ
อ๋อของอะไรนะครับผม
ของรัฐบาลนะคะโครงการของรัฐบาลพวกแอปกระเป๋าตังค์ หมอพร้อมคนละครึ่งเราชนะ
อ๋อครับ ก็มีอยู่นะครับผม
ก็มีบ้างนะคะ
ครับผม
ค่ะไม่เคยเป็นลูกค้ากับทางธนาคารไทยพาณิชย์เนาะ
ไม่เคยครับผม
ค่ะที่ทางดับต้องสอบถามนะคะก็เป็นแนวทางค่ะในการตรวจสอบว่าข้อมูลของตัวคุณเองรั่วไหลไปได้ช่องทางไหนนะคะและเป็นบุคคลใดที่นำข้อมูลของคุณมาแอบอ้างทำการเปิดบัญชีเล่นมือขึ้นมานะคะ
ครับ อืมครับผม
ในส่วนตรงนี้ตัวคุณเองสงสัยตรงไหนไหมมีอะไรอยากจะสอบถามไหมคะ
อ๋อครับตัวนี้ผมต้องทำยังไงครับผมตัวนี้ครับ
ก็อยากอะค่ะก็อยากให้คุณได้ให้ปากคำเพิ่มเติมไว้ก่อนเนาะไม่ทราบว่าตัวคุณเองสะดวกไหมคะ
อ๋อคุยได้ครับผมสะดวกครับ
สะดวกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวทางดาบนะคะจะทำการประสานงานไปที่ห้องพนักงานสอบสวนให้คุณนะคะแจ้งชื่อกับนามสกุลของคุณและแจ้งว่าข้อมูลของตัวคุณเองถูกแอบอ้างนำไปเปิดบัญชีนะคะเข้าใจไหมคะ
ครับผม
ค่ะที่สายรอสักครู่นะคะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมร้อยตำรวจเอกนะครับประดิษฐ์วงศ์สกุลนะฝ่ายสอบสวนของสภ.มะขามแขกนะครับ ไม่ทราบว่าติดต่อสอบถามเกี่ยวกับคดีความด้านไหนครับ
อ๋อไม่ทราบว่าเรียนสายคุณอะไรนะครับผม
ผมนะครับร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์วงศ์สกุลนะฝ่ายสอบสวนของสภ.มะขามแขกนะครับ
ประดิษฐ์อะไรประดิษฐ์อะไรนะครับผม
ต่อสอบถาม ประดิษฐ์วงศ์สกุลนะครับ
อ๋อประดิษฐ์พงศกุลใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อครับครับผม ครับพอดีมีเจ้าหน้าที่โทรมาแจ้งอะครับเมื่อกี้ครับว่าผมโดนอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้ครับว่าโดน เกี่ยวกับบัญชีอะไรสักอย่างนะฮะผมก็ไม่แน่ใจครับ
ครับผมวันนี้เนี่ยผมกำลังเรียนสายอยู่กับคุณอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำการตรวจสอบให้เนาะ
อ๋อผมอาทิตย์ครับผม
อาทิตย์นะครับผม
ครับ
คุณอาทิตย์นะคุณอะไรครับ
ครับ
ฮัลโหลครับคุณอาทิตย์นามสกุลอะไรครับ
ครับ ครับครับผม
ฮัลโหลครับได้ยินไหม
ครับได้ยินครับผม
คุณอาทิตย์นะครับนามสกุลอะไรครับ
ลิ้มสิริครับ
ลิ้มสิรินะ
ครับ
ครับ นะครับในระบบเนี่ยนะครับตรวจสอบให้แล้วนะครับมีแต่ชื่อนะครับของคุณอาทิตย์นะ ลิ้มสิรินะครับผมไม่ใช่ลิ้มนะอันนี้เนี่ยใช่นามสกุลของคุณไหม
ครับ อ่าไม่น่าใช่ฮะ
ไม่ใช่เลยครับหมายเลข 13 บัตรประชาชน
พอดีผมไอทำเรื่องเปลี่ยนนามสกุลนะฮะ ครับ
นะครับหมายเลข13บัตรประชาชนนะครับก็คือ110นะ
ครับ
200 165 9471นะครับผมถูกต้องไหม
ขอทวนใหม่นะครับอะไรนะครับผม
110นะครับ 200 165 9471นะครับ
ครับ อ่าครับผมใช่ใช่ครับผม
ครับใช่หมายเลข13บัตรประชาชนของคุณไหม
ใช่ใช่ครับผม
นะครับคืออย่างนี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะแจ้งนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับคดีนี้ให้กับตัวคุณได้ทราบนะว่าที่ไปที่มาเนี่ยมันเป็นไปเป็นมายังไงนะครับทำไม
ครับ ครับ
นะที่เข้ามาพัวพันที่เกี่ยวกับคดีความตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
คือคดีนี้เนี่ยเป็นคดีความนะครับของนายอานนท์อ่อนสาครหรือว่านายเผาสนวนนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ยตามหมายจับของศาลจังหวัดขอนแก่น
ครับ
เป็นเอเย่นค้ายารายใหญ่ในภาคอีสาน
อ๋อครับ
เป็นคดีความวันที่ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2565 นะครับ
ครับ
ก็คือจับกุมตัวเนี่ยตัวของผู้ต้องหา
ครับ
เขาก็ได้ทำการสู้นะหรือว่าขัดขืน จึงถูกทางเจ้าที่นะครับทำการวิสามัญเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ครับ
ต่อมาทางเจ้าที่ได้มีการตรวจค้นหรือว่ายึดทรัพย์สินนะครับของนายอานนท์ ที่บ้านของนางสาวพิยาตาทวิลานะครับผมไม่ทราบว่า
ครับ
เคยรู้จักกับเธอไหมนางสาวพิยาตาทวิลา
อืมก็ น่าคุ้นๆอยู่ครับน่าจะคุ้นๆอยู่นะฮะ
คุ้นๆอยู่นะครับก็คือว่าตัวคุณไม่รู้จักนะครับ
ครับ พูดไม่ค่อยได้ยินนะสัญญาณไม่ค่อยดีครับผม
อะไรนะครับ
อ่าสัญญาณไม่ค่อยดีครับผม
ได้ยินชัดไหมตอนนี้
ได้ยินชัดแล้วครับผมยังไงนะครับ
ได้ยินชัดแล้วนะครับผมก็คือทางเจ้าที่เนี่ยนะครับก็ได้มีการตรวจค้นนะที่บ้านพักนะครับของนางสาวพิยาตาทวิลาเนี่ยก็คือว่าพบสมุดธนาคารเนี่ยมากกว่า
ครับ
และหนึ่งในนั้นเนี่ยมีสมุดบัญชีธนาคารนะครับอยู่ภายใต้ เป็นสมุดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเปิดขึ้นที่สาขารัชโยธิน
ครับ
นะ ตัวของนางสาวพิยตาทวิลาเนี่ยเธอได้การมาว่าคุณเนี่ยนะครับเป็นคนที่นำสมุดบัญชีธนาคารเล่มนี้
ครับ
มาขายให้กับ ด้วยราคา 35,000 บาท
ครับ
ซึ่ง นี้เนี่ยมันเป็นความจริงไหมที่ผู้ต้องหาให้การมา ครับ
ก็ ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะว่ามันจริงหรือเปล่าตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
นะครับแล้วคุณเคยเปิดบัญชีธนาคารนะครับให้กับผู้ต้องหาไหมหรือว่าเคยขายบัญชีธนาคารให้กับผู้ต้องหาจริงไหมที่เขาให้การมาเนาะ
ครับ
หรือ คุณได้มีการขาย
บัญชีนี้เป็น บัญชีนี้เป็นบัญชีของอะไรครับผม
ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเปิดขึ้นที่สาขารัชโยธินนะครับ
อืมไม่น่าจะเคยนะไม่น่าจะเคยเปิดนะตัวเนี้ยครับผม
ไม่น่าจะเคยนะ
ครับ
ครับ ถ้านั้นเนี่ยนะครับทางเจ้าที่นะเขาจะได้มีการสันนิษฐานนะให้กับตัวคุณว่าอาจจะเป็นแอบอ้างหรือว่าปลอมแปลงเอกสารของคุณขึ้นมาใช้
ครับ
เพื่อให้คุณเปิด ทางขึ้นมานะครับและทีนี้เนี่ยคุณเองนะพอที่จะทราบไหม
ครับ
ว่าข้อมูลของคุณสามารถรั่วไหลนะครับได้จากช่องทางไหนได้บ้าง
อ๋อ
ที่นำไปสู่ให้ สามารถแอบอ้างหรือว่าปลอมแปลงเอกสารของคุณขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยคุณพอจะทราบไหม
ไม่ทราบเลยครับผมว่ามันรั่วไหลไปทางไหนครับอันนี้ไม่ทราบเลยนะครับ
พวกบัตรประชาชนนะครับของคุณเนี่ยเคยทำตกหล่นหรือว่าหายที่ไหนไหม
อ๋อพอดีหายพอดีกำลังแจ้งเรื่องถ่ายใหม่ครับตัวนี้ครับผม
หายนานหรือยังครับหายนานหรือยัง
อืมประมาณสักเดือนหนึ่งอะครับผมเดือนสองเดือนเนี่ยประมาณนี้นะ
เดือนนะครับแต่ว่าบัญชีธนาคารเล่มนี้เนี่ยนะมันเปิดขึ้นเมื่อวันที่13นะครับกรกฎาคมนะพ.ศ. 2565 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย
อ๋อ
นะพอจะจำได้ไหมว่าคุณอยู่ที่ไหนครับหรือว่ายังไง
ก็ไปดูไปไอ้นั่งรถเมล์ไปทำงานแถวกรุงเทพอะครับก็มันน่าจะตกหล่นประมาณเนี้ยครับผม
ครับ ก็คือว่ามีการตกหล่นตั้งแต่ปีที่แล้วก็หายเลยครับบัตรประชาชน
อืม ไม่หายครับหายปีนี้ครับผมหายปีนี้นะเพิ่งหายไปครับ
ครับแล้วพวกการใช้ล่ะการใช้สำเนาเอกสารบัตรประชาชนของคุณเองนะครับได้มีการเขียนกำกับ วัตถุประสงค์ในการใช้งานเนี่ยให้มันชัดเจนทุกครั้งไหมหรือว่าเป็นแค่สำเนาถูกต้องอย่างเดียวครับ
อ๋อบางทีก็เซ็นบ้างไม่เซ็นบ้างครับแล้วก็ไม่ได้ระบุเนาะว่ารายละเอียดไม่ได้ค่อยเซ็นทุกครั้งเท่าไหร่ครับผมตัวนี้ครับ
นะครับและตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าข้อมูลของคุณเองนะมันก็อาจจะรั่วไหลจากช่องทางนี้เช่นเดียวกัน
ครับ อ๋อ
นะต่อไปเนี่ยนะครับผมขอแนะนำนะ
ครับ
ให้คุณเนี่ยนะครับ เขียนกำกับวัตถุประสงค์ในการใช้งานเนี่ยให้มันชัดเจนทุกครั้งไม่ว่าจะใช้เกี่ยวกับอะไรก็ตาม
อ๋อ ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นสำเนาถูกต้องอย่างเดียวเอกสารของคุณมันสามารถใช้งานได้ตลอดเวลา
ครับผม
ครับตามหลักข้อกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นเจ้าตัวเท่านั้นเนาะที่สามารถทำการเปิดบัญชีธนาคารขึ้นมาได้
ครับผม
ด้วยทางเจ้าที่ คุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความรับผิดชอบทางกฎหมายเนี่ยมันก็ได้เกี่ยวข้องกับคุณนะครับที่เกี่ยวกับบัญชีธนาคารเล่มนี้
ครับ
ถ้าหากว่า ได้มีการเปิดบัญชีธนาคารขึ้นมาจริงๆตัวของคุณเนี่ยจะต้องเดินทางเข้ามานะครับเพื่อทำการชี้แจงที่เกี่ยวกับบัญชีธนาคารเล่มนี้
ครับผม
ตัวของคุณเนี่ย แพ้รับบาปนะครับที่เกี่ยวกับคดีความตัวนี้เนาะ
ครับ
ถ้าจะให้ตัวคุณเดินทางเข้ามานะตอนนี้เนี่ยเดินทางเข้ามาได้ไหมอะไรไหมครับ
อ๋อให้ผมเดินทางไปที่ไหนครับผม
ที่สภ.เมืองขอนแก่นครับ
อ๋อสภขอนแก่นครับอืม พรุ่งอ่าสักพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะจะเดินทางไปที่สนครับผม
โอเคนะครับก็คือคุณจะเดินทางเข้ามาเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวคุณนัด ช่วยผมจะได้รอรับเรื่องให้กับตัวคุณ
ครับผม
ดีเนาะถ้างั้นนะครับเดี๋ยวโทรมาแจ้งนะครับเรื่องให้กับตัวคุณได้ทราบนะครับวันนี้
ครับ
นะครับ จะมาถึงประมาณกี่โมงครับ
พรุ่งนี้เหรอครับ
ได้ครับ
ก็อาจจะเป็นช่วง เย็นๆนู่นแหละครับเพราะกว่าจะไปถึงเนาะก็น่าจะ เย็นๆนู่นแหละครับ
โอเคครับถ้างั้นนะครับขอขอบคุณมากนะที่ให้ความร่วมมือตรงนี้นะครับ
แล้วสนที่จะให้ไปนี่สนอะไรครับผม
สภ.เมืองขอนแก่นนะครับติดต่อผมร้อยตำรวจเอกนะครับประดิษฐ์วงศ์สกุลนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสนเมืองอำเภออะไรนะอำเภอเมืองใช่ไหม
ครับผมอำเภอเมืองครับ
อ๋อชื่อนายตำรวจอะไรนะครับ
ร้อยตำรวจเอกนะครับประดิษฐ์วงศ์สกุลนะ
ไม่ชื่อไม่ค่อยได้ยินนะพี่มันสัญญาณไม่ดีอะไรนะพงอะไรนะ
ร้อยตำรวจเอกนะครับประดิษฐ์วงศ์สกุลนะครับ
ประดิษฐ์วงศ์สกุลใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อ